โอ้โหน้ำไหล
อยู่เฉยเอ้าหลุด
เอา หลุดเที่ยววัดแรงแล้วนะเมื่อกี้
เหมือนปลาช่อนนะน่ะ
อืม บางน้ำไหลตื้อโดนเบ็ดอะ
เหมือนปลาช่อนเลยว่ะ
นี่น้ำอะไรไหลออกมา
เออ เหมือนเป็นปลาช่อนอ่ะ
นี่ไง
อุ้ย
เอ้ยเออืเอาหลุด
อ มเอ้า เฮียปลาช่อน อะไรวะพวกนี้เป็นอะไรเนี่ย
ต้นใหญ่
เออ
ครึ่งโลได้นะโลกว่าเกือบโลอ่ะ
น่าจะประมาณหกหกขีดเจ็ดขีดว่ะเว้ย
นี่น้ำไหลๆทีนี้ไม่น่ามีตัวว่ะ
เออ โหพุ่งมาจวดเลยอ่ะ
อืมอีกทีเถอะค่ะดิ
มีก้อนเดียวอยู่บนหัวเราเนี่ย
อืม
ที่เหลือก็โล่ง โทรศัพท์พี่
เออ
ขาขึ้นนี่ตรงนั้นที่ตีไปเลย นั่นนะ
ท่านแน่
นี่ไง นี่ไงเอา
นุ้ยขาด
คอร์ส
ที่แรกมันขึ้นอยู่ตรงเนี้ยผมเห็นแล้วมันขึ้นน่ะก็เลยบอกว่าปลาขึ้นไว้ตรงนั้นน่ะ
อือหื อ ขาดเลย
มีสายอยู่น่ะ
อีระเบิด
เขาบอกแล้วมันขึ้นมันขึ้นอยู่
<laughs> ตีไม่ได้ไอ้กู
อีระเบิด แม่งมันมากัดตีตอนเย็นจริงๆอ่ะ
อืม อ่า
อ๋อ พี่ปุ้ยถ่ายมาหน่อย
ตายแล้ว
ก็เนี่ยมันเจ็บอยู่ก็เลยตีไป
อืม
ยังไม่ถึงจุดไฮไลท์ผม กับพี่โก มีแค่น้ำจิ้ม
วันนี้ต้องกลับแล้ว เลยแนวนี้ก็ไม่ไม่มีเวลาแล้ว เอ้า อยู่
วิ่งรูด
โอ้โห
รูดโอ้ย
ใหญ่นะ
ใหญ่นะ ดูดอย่างเงี้ย
อืม ไม่โดนเบ็ดนะเมื่อกี้
มีไซส์อยู่นะ
โห
มีไซส์อยู่นะเมื่อกี้
อุตส่าห์ดูว่าโดนไม่โดนเมื่อกี้
ดูดจุ๊บอย่างเงี้ย
ดูโดนด้วยก็เลยส่งก็เลยวัดแม่งสวนไปเลย
ดูดจุ๊บเนี่ยมีไซส์อยู่นะ โดนเบ็ดไหมเนี่ย
ไม่โดน ดูไม่โดนเบ็ดนะเบ็ดไม่โผล่เลยเนี่ย
ก็บอกแล้วแนวนี้มีตัว
อืม
ยังไงยังไงนั่นไง
นั่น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 
มันตีหางเข้านี้ ถือไปถือมาแล้วมันก็เอา เมื่อกี้แสดงว่าเองหมุนไม่ทันมัน
อ่ามันวิ่งย้อน
อืม
ไม่ตึงสายไม่ตึง
ไม่ไง ไปอ่ะ
อืม <laughs> เอาหลุด <laughs> รอดแล
เอาเราสองคนเลยเหรอ้
ว
เฮ้ยรถ
รอดแล้วครับ รอดแล้ว <laughs> รอดแล้วนี่ครับ
เอารอดแล้วมาอยู่มาอยู่นี่เลย
ใหญ่มาก ใหญ่มาก เก่งมากกล้ามาก ไปเลย
อันนี้ก็น่าเอาไปเลี้ยงนะ
<laughs> เก่งมากกล้ามาก
เข้าไปนะคู่ ฟ้าไซส์ใหญ่กว่าเลย
อืม
แม่งเหยื่อตัวเท่ามันเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ว่าหลุดไปแล้วนะ
อืม มีตัวเดียวเองวะแสดงว่าตัวเดียวกับที่กัดกับไฟฟ้าทีแรกแน่เลยนะ